สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับในการเลือกมะละกอยังไงให้หวานฉ่ำพร้อมกับวิธีการปอกมะละกอให้สวยงามมาฝากกันค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับวิธีการเลือกมะละกอนะคะ ก็ให้เราเลือกดูมะละกอที่ผิวเขาเรียบสีสวยเสมอกันแบบนี้ และที่สำคัญเลยเราจะต้องดูตรงขั้วของมะละกอนะคะ จะต้องยังกดแล้วแข็งอยู่แบบนี้ค่ะ เนื่องจากมะละกอเนี่ยเวลาเขาสุกเขาจะเริ่มจากตัวขั้วลงไปนั่นเองนะคะ ถ้าเราเลือกได้แบบนี้มะละกอของเราก็จะหวานฉ่ำแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูวิธีการปอกมะละกอนะคะ ให้เราตัดหัวตัดท้ายออกเสร็จแล้วผ่าครึ่งลูกแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเรามาดูวิธีที่หนึ่งในการปอกมะละกอให้สวยงามนะคะ นั่นก็คือให้เราคว่ำมะละกอลง เสร็จแล้วปอกเปลือกออกแบบนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะปอกไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกด้านเลยนะ เสร็จเรียบร้อยเมื่อเราปอกได้ให้เราแบ่งครึ่งแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราแบ่งได้เป็นสี่ส่วนแบบนี้ คราวนี้ให้เรากรีดตรงกลางเป็นสามเหลี่ยมเพื่อนำเม็ดออกค่ะ ก็จะได้มะละกอลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วก็ให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หลังจากนั้นก็นำจัดใส่จานได้เลย ก็จะได้ออกมาสวยงามน่าทานแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่สองกันบ้างนะคะ สำหรับวิธีที่สองเมื่อเราแบ่งมะละกอเป็นครึ่งลูกแล้ว ให้เราแบ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำมีดมากรีดตัวเม็ดของเขาออกนะคะ ถ้ายังเหลือไส้อยู่ ก็ให้กรีดซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วตัวไส้นี่ทานได้มีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็ให้เราแบ่งมะละกอเป็นท่อนๆไว้ก่อนค่ะ นำมีดคว้านมาปอกเปลือกออกนะคะ เสร็จแล้วเพื่อความสวยงามค่ะ ให้เรากรีดลงไปแบบนี้นะคะ กรีดเบาๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องกรีดลึกนะคะ กรีดขวางเป็นกากบาทแบบนี้ได้เลย ก็จะได้ชิ้นมะละกอที่ออกมาสวยงามน่าทานมากๆค่ะ และสำหรับวิธีที่สามนะคะ เราก็จะทำเหมือนวิธีที่สองเลย เพียงแต่ว่าให้เรานำมะละกอมาหั่นเป็นชิ้นๆไว้ก่อน จากนั้นเราค่อยมาคว้านเปลือกแล้วก็คว้านเม็ดออกค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ทำเหมือนกับวิธีที่สองนะคะ ก็คือให้เรานำมีดคว้านกรีด เราจะกรีดเป็นกากบาทหรือว่าเราจะกรีดเป็นเส้นเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำจัดใส่จานได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะมีมะละกอที่สวยงามน่าทานเหมือนกับเวลาที่ เราทานที่ร้านหรือว่าทานตามโรงแรมนะคะ สวยงามทำง่ายมากๆ แต่ถ้าหากว่าเราทำทานเองที่บ้าน ยังทานไม่หมดหรือว่าอยากจะแช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานเย็นๆนะคะ ให้เรานำแรปพลาสติกมาปิดไว้แบบนี้ เพื่อที่มะละกอเขาจะไม่แห้งแล้วก็หวานฉ่ำน่าทานค่ะ